เข้ามาแล้วครับ ตามกระแสเรียกร้องครับสำหรับแบรนด์ VTEC ยอดนิยมครับ นี่คือเจ้า Honda Accord เป็นเกรดรุ่น 2.0 EL ปี 2017 นะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfectcar Channel ครับ วันนี้ปักอุ่นหมีใจดีคนเดิมมากับรถพระเอกอีกหนึ่งคัน หลังจากที่หลายๆ คนตามหากันมานานนะครับ เข้ามาแล้วครับ ตามกระแสเรียกร้องครับสำหรับแบรนด์ VTEC ยอดนิยมครับ นี่คือเจ้า Honda Accord เป็นเกรดรุ่น 2.0 EL ปี 2017 นะครับ คันนี้ราคาป้ายแดงนะคุณผู้ชม ป้ายแดงขายอยู่ที่1,400,000นี่คือตัวเริ่มต้นนะตัว E ตัว EL นี่อยู่ประมาณ1.4 ล้านปลายๆนะครับ แต่ราคาของเราครับ บอกเลยรถปี 17 Minor Change แล้ว ไฟตาเพชรแล้ว ราคาเหลือเพียงแค่ 757,000 บาท ไม่รวมโปรนะครับ ใครตัดสดราคานี้ได้เลย ใครซื้อไฟแนนซ์จอง1,000ลด10,000นะครับ อันสูงสุด 3,000 ลด 30,000 คุณเป็นเจ้าของได้ในราคา 727,000 บาท ยังไม่พอครับ ดอกเบี้ยมีให้เริ่มต้นตั้งแต่ 2.79 นะครับ ยอดจัดไม่เกิน 800,000 ยอดจัดเกิน 800,000 ให้ 2.69 นะครับ สามารถผ่อนได้ในโปรของเราตอนนี้เรามีโปรช่วยผ่อนนะ ให้เดือนละ 7,500 นานถึงมีนาคมเลยครับผมหลังจากหมดมีนาคมนะครับผมผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 13,000 ประมาณนี้ 12,000 ถึง 13,000 อยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วต่อตัวเครดิตของลูกค้า โอเค เบื้องต้นคร่าวๆแล้วปะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอ้ย ก่อนเริ่มแป๊บนึง เบอร์โทรตรงนี้นะครับ ใครสนใจกลัวไม่อยู่เพราะมาทีไรไปไวตลอดนะครับ 0971818000 นะครับ โทรมาได้ตลอดเลยครับ ปักคุณหมียินดีบริการ Perfectcar บางนาลาซาน 87 นะครับ มาดูกันเลย คันนี้ Accord 2.0 EL สีดำปี 17 นะครับ มาอยู่ที่150,000ไม่แท้ไม่กลับไม่กอนะ สีดำสวยๆ กระจังด้านหน้าโครเมียมบอกเลยครับ ขี้กากไม่ขึ้น ขี้เกลือไม่มีนะครับ ไฟ Daytime Running Light มีให้นะ แต่ว่าตอนนี้มันตอนกลางวันอยู่นะครับผม ไฟหน้าตาเพชรเรียบร้อยแล้วครับ ตามสไตล์ของ Honda เขานะ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยครับ มาต่อกันเลยดีกว่า อ่ะ ล้อแม็กอลลอยขอบ 17 มีให้สวยๆ งามๆครับ รถคันนี้เป็นรถ segment ผู้บริหารครับ คลาสเดียวกันกับ Camry Mercedes-Benz ตัว E-Class Teana นะครับ ป้ายแดงเขาขายกัน1.4 ล้าน up แน่นอนทุกแบรนด์นะครับ รถที่เป็นรถ Luxury Car อย่างนี้นะ อันนี้ราคาเรารวมโปร 727 ใครอยากผ่อนถูกให้ผ่อนเดือนละ 7,500 ถึงเดือนมีนาคม 65 นะ หลังจากมีนาคมแล้วผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 13,000 ประมาณนี้ครับ มาดูเลยซอกหลืบต่างๆ หัวนงหัวน็อตดูทุกอย่างตามสไตล์ของ Perfectcar ครับ ดูซอกเสร็จแล้วออกมาดูแผ่นเพจครับ ดูตัวรีเวทมีการขยับอะไรไหมภายในเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวตอนนี้เราดูภายนอก ผมพยายามใช้สื่อออนไลน์ลดการเสียเวลาของคุณลูกค้าทุกคนนะครับ อยากให้เห็นทุกซอกทุกมุม อยากให้เห็นหลาย ๆ อย่างก่อนที่จะเข้ามาดูรถกันนะครับ ซอกเอยแผงประตูเอยตัว body เอยตัวถังต่าง ๆ นะครับ ด้านข้างครับ มองทะแยง 45 องศาไปเลยครับ อย่างนี้เลยครับ เอาจริง ๆ มันก็เป็นรถที่ใฝ่ฝันของใครหลายคนนะ ผมก็ใฝ่ฝันอยากได้มากเลย เป็นรถสีดำด้วย ป้ายแดงตอนนั้นมันขายอยู่1.4 ล้านก็บอกเลยครับ เกินเอื้อมไปนิดนึงเหมือนกันนะ ผ่อนเดือนละ 20,000 กว่าๆตอนซื้อป้ายแดงนะ อ่ะล้อแม็กล้อยางอะไหล่มีให้นะครับ แต่อันนี้ให้ผ่อนเดือนละ 7,500 ถึงมีนา แม้กระทั่งหมดโปรแล้วก็ผ่อนอยู่เดือนละ 12,000 13,000ก็ถือว่ายังคุ้มค่านะ ประหยัดค่างวดไปได้เดือนละประมาณ 7-8 พันเลยถ้าแถมไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วย อ่ะ E85 มีรองรับได้นะครับ เอทานอล 85% เสาอากาศด้านหลังอยู่ในไล่ฟ้าเรียบร้อยแล้วรถดูเรียบๆสไตล์ผู้บริหาร ไฟท้ายชอบมาก ไฟท้าย LED เหมือนลายเส้นของตัว BMW หรือพวกรถแบรนด์ยุโรปเลยครับคุณผู้ชม อันนี้เป็น body ทางด้านขวาครับ อยากให้เห็น body กันให้เต็มๆนะครับ ใครชอบ Accord ผ่อนถูกๆ เดือนละ 12,000 13,000 เอาโปรช่วยผ่อนไปผ่อนเดือนละ 7,500 ถึงมีนาคม เบอร์โทรตามนี้นะครับ 0971818000 โทรมาขอรูปขอ location ขอแคตตาล็อกออนไลน์กันก่อนยินดีครับ มาดูคลาสผู้บริหารหน่อยครับ ภายในเป็นยังไงกันบ้าง ค่าของ Honda โฉมนี้ ภายนอกเป็นสีเข้ม ภายในจะเป็นโทนสีเบจครับ ถ้าข้างนอกเป็นสีสว่างภายในจะคุมโทนด้วยสีดำนะครับ อันนี้เป็นสีเบจครับ เบาะไฟฟ้าปรับ 8 ทิศทาง มีปุ่มด้านหลังให้ เบาะบอกเลยครับ ปีกไม่ล้มเลย รถใช้งานดูแลรักษาดีมาก ถามว่าดูดียังไง ดูเบาะเลยครับ เบาะปีกไม่ล้ม รอยย่นไม่เยอะ แทบไม่มีเลย ไม่ใช่ไม่เยอะดูดิ แทบไม่มีเลย ปีกไม่ล้มด้วย ครับผมแผงประตูคอนโซลต่างๆ ให้ภาพฟ้องด้วยหลักฐานกันเลยครับ นี่ครับ ไม่มีรอยคราบ ไม่มีเลอะ ไม่มีขาดนะครับ Memory Seat จดจำตำแหน่งผู้ขับขี่ได้ถึง 2 ตำแหน่งมีนะครับ ปรับให้เองตาม เรียกว่าตาม position ที่ล็อกเอาไว้เลยนะ ผมขออนุญาตเบาแอร์หน่อยนิดนึง หนาวมากเลย พวงมาลัยครับ ปรับได้4เรียกว่า4ทิศทาง อ่ะ ขึ้นลงดึงเข้าดึงออก อันนี้ปรับได้ เดี๋ยวทำให้เห็นนะอ่ะ อันนี้ก็เรียกว่าแล้วแต่ชอบนะครับ ไมล์แท้150,000ไม่กลับไม่กอนะครับ รถคันนี้มีประวัติการ maintenance ที่ศูนย์นะครับผมเข้าศูนย์ตลอดรถมือเดียวนะครับ ใช้งานแบบรถมือเดียวครับ ไม่ต้องเสียเงินผ่อนถึง 20,000 อันนี้ให้ผ่อนเพียงแค่ 12,000 ใครอยากเอาโปรถึงมีนาให้ผ่อนเดือนละ 7,500 ครับ Perfectcar ช่วยค่างวดให้นะครับผม มา Traction Control มีการลื่นไถลมี Econ Mode ตามสไตล์ของ Honda เขาอยู่แล้วนะครับ จุดขายรถคันนี้จริงๆ คือภายในและดีไซน์ ดีไซน์ Honda นี่ต้องบอกเลยเป็นอะไรที่ทันสมัยมากๆ ไม่มีวันตกเทรนด์เลยครับ ชอบจริงๆ คือมันหรูอะนั่งแล้วมันรู้สึก เอ้ย มันสบาย มันดูมีความเป็น luxury เยอะจริงๆ มันหรูมาก เบาะมันสะอาดจริงๆครับ ผมเป็นคนชอบอะไรสะอาดสะอาด รถคันนี้บอกเลยว่าภายในค่อนข้างสะอาดมากนะครับ ตัวเบาะสีเบจยังขาวๆนวลๆอยู่เลย วัสดุ soft touch พวกนี้ไม่มีรอยคราบน้ำหอม ไม่มีรอยคราบกาวสองหน้านะครับ กระจกเดิมๆนะครับ กระจกมองหลังตัดแสงให้ครับ โอเคนะ ผ่อนเดือนละประมาณ 7,500 รวมโปรนะ 7,500 ถึงมีนา ได้รถ Accord ไปใช้ ผ่อนเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 12,000 นี่คือออกรถ0 บาทนะ ออกรถ0 บาทได้เลยครับ มา ปะภายนอกดูเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่าครับ ดูรถหัวใจหลักของเราแน่นอนครับ ไม่ดูไม่ได้เลยคุณผู้ชม ขออนุญาต เปิดง่ายครับ ฝากระโปรงมันแบบช็อคอัพนะครับผมผู้หญิงเปิดได้ตัวเล็กๆ เรียกว่าผู้หญิงที่รูปร่างค่อนข้างสันทัด ตัวเล็กๆ ไม่มีกำลังเยอะก็สามารถเปิดง่ายๆครับ ดันสลักและยกฝากระโปรงขึ้นไปเลย ตัวหมายเลขแชสซียังอยู่นะครับ ตัว ตามอกตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ ขออนุญาตดูหลายๆ จุดหน่อยนะ บริเวณโครงสร้างหลักพวกน็อตอะไรพวกนี้ก็โอเค สวยงามอยู่นะครับ รถไม่มีโดนหนึ่งโครงสร้างหลักตัดต่อกอไม้พลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ถ้ามีซื้อคืนให้เต็มราคาเลยนะครับ โครงสร้างหลักเดิมๆสีหน้าคานหน้าไม่ได้ไล่มา ดูตามรูตามหัวน็อตครับ รูกลมคมกิ๊บๆเลยครับ หัวน็อตนี้ก็คมๆอยู่เลยนะ อันนี้น็อตไฟหน้า น็อตไฟหน้าน็อตกระจัง ตัวสลักตรงนี้เดิมครับ ตัวหม้อน้ำ marker QC ก็ยังอยู่เดิมนะ ตัวบริเวณ catalytic ตัว header โอเค รถคันนี้ค่อนข้างสวยงามครับ ใครอยากผ่อน 12,000ไม่ใช้เงินออกรถ ได้นะครับ เอาโปรไปด้วยผ่อนเดือน 7,500 ให้ถึงมีนาคมจัดได้เลยนะคุณผู้ชมนะ มาสรุปแล้ว เกรดรุ่นรถรู้แล้ว แต่เดี๋ยวทวนให้อีกทีหนึ่ง Accord 2.0 EL Minor Change แล้วเป็นไฟตาเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ราคาใครตัดสด 757 ใครซื้อไฟแนนซ์วาง 3,000 ลด 30,000 เหลือเพียงแค่ 727,000 บาทครับ โปรช่วยผ่อน ให้ผ่อนเดือนละ 7,500 ถึงมีนาครับ ค่างวดนี้ Perfectcar จ่ายให้คุณผู้ชมนะครับ และที่สำคัญครับ ของแถมไม่มีตัดออก ไม่มีหักออก ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันเครื่องเกียร์กล่องสมองกล โดยเรามีทั้ง book service ให้ เรามีทั้งใบสคบจากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วให้นะครับ ถ้าเจอว่ารถที่ท่านซื้อไป ตัดต่อกอไม้จมน้ำพลิกคว่ำผิดกฎหมายย้อมมาผมซื้อคืนเต็มราคาให้นะครับโดนถึงโครงสร้างหลักก็ไม่มีนะถ้ามีผมซื้อคืนให้เต็มราคาพร้อมปิดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็บริการฉุกเฉินทั่วประเทศมีให้ที่สำคัญเป็นตัวเงินจับต้องได้จริงๆเลยฟรีจัดฟรีโอนขนส่งเนี่ยคิดค่าดำเนินการนะครับผมแสนละ500ในการโอนและ Perfectcar ของเราจบที่ราคาตัวรถอย่างเดียวครับค่าใช้จ่ายแฝงบอกเลยว่าไม่มีไม่เก็บถ้าเก็บไม่ใช่คอนเซปต์ของ Perfectcar แน่นอนครับถ้าใครดูแล้วชอบรถคันนี้มองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดกระดิ่งเอาไว้ครับถ้ามีใครมาซื้อมาจากคนครอบครัวของท่านนะหรือว่าคนรู้จักของท่านผมมีค่าน้ำร้อนค่าน้ำชาให้นะวันนี้ปักหุ่นเหมขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ผมและ Accord ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ